ครับการล็อก syringe ที่ถูกต้องนะครับ อันดับแรกนะครับ ยืดแกนหลักออกมาแล้วหมุนไปตามลูกศรที่เขาบอกไว้นะครับ ขั้นตอนที่สอง ยืด syringe ให้เหมาะสมกับการที่เราจะล็อกในตัว syringe ดันให้สุด แล้วให้ตัวนี้ล็อกอย่าง ถูกวิธีนะครับ แล้วขยับดูว่ามันแนบชิดหรือเปล่าแล้วสามบิดมาแล้วปล่อยลงค่อยๆ ปล่อยลงอะครับ
แล้ว ที่มันอาจจะเสียได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ
มันกระแทก
ลักษณะ
เช่นว่าเรา เอา syringe ออกแล้วมันปล่อยลงอย่างนี้ครับ
อันนี้ไม่แนะนำใช่ไหมถ้าแรงๆอย่างเงี้ย
ไม่แนะนำครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วตัวบิดล่ะบิด มีโอกาสบิดแล้วแตกหักได้ก็
ไม่ครับเพราะมันมีตัวล็อกไว้อยู่แล้วครับ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่าถ้าตำแหน่งเนี้ยยังไงก็ไม่ลง
ใช่ครับ
ตำแหน่งที่จะลงก็คือต้องมาตรงๆอย่างนี้
ใช่ครับ
ซึ่งไม่ควรจะปล่อยให้กระแทก
ครับ